สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูกิ่งนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้กันในเรื่องหน้าที่ของลำต้นพืชค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ครั้งที่แล้วเราเรียนรู้กันในเรื่องของรากแล้วนะคะ ถัดขึ้นมาจากรากนะคะ จะเป็นส่วนของลำต้นนะคะ ลำต้นเป็นส่วนของพืชที่อยู่ต่อจากรากขึ้นมานะคะ เด็กๆ ส่วนใหญ่จะอยู่บนดิน มีกิ่ง ก้าน และใบนะคะ แต่ก็มีพืชบางชนิดนะคะ ที่มีลำต้นอยู่ใต้ดิน อย่างเช่น หญ้าแพรก หญ้าแห้วหมู กล้วย พุทธรักษา ขมิ้น ขิง ข่า ว่าน มันมือเสือ หอม กระเทียม เผือก ซ่อนกลิ่นฝรั่ง หรือมันฝรั่งก็มีนะคะ ตัวอย่างของพืชที่มีลำต้นใต้ดินนะคะ มีเผือก มีซ่อนกลิ่นฝรั่ง อันนี้คือตัวอย่างที่คุณครูนำมาให้ดูนะคะ เราไปดูตัวอย่างต่อมาเลยค่ะ ที่มีลำต้นอยู่ใต้ดิน เด็กๆคงคุ้นเคยนะคะ นั่นก็คือหอม มีลำต้นอยู่ใต้ดินนะ ต่อมาขิง มันฝรั่งค่ะ หน้าที่ของลำต้นนะคะ ลำต้นจะทำหน้าที่ในการชูกิ่ง ก้าน ใบ และดอกให้ได้รับแสง เพราะแสงเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับในการสร้างอาหารนะคะ และพืชยังทำหน้าที่ในการเป็นทางลำเลียงน้ำและธาตุอาหารที่รากดูดขึ้นมาส่งต่อไปยังใบและส่วนอื่นๆของพืชนะคะ และก็ลำเลียงอาหารที่ใบสร้างขึ้น ส่งผ่านลำต้นไปยังรากและส่วนอื่นๆด้วยเช่นกันค่ะ นอกจากรากจะทำหน้าที่ในการสะสมอาหารก็มีนะคะ ดังนั้นหน้าที่ของลำต้นก็มีทำหน้าที่ในการสะสมอาหารเหมือนกันค่ะ เรามาดูซิว่าที่เด็กๆเคยเห็นที่เด็กๆนำไปรับประทานเนี่ยจริงๆแล้วเรารับประทานลำต้นของพืชกันนะคะ เช่นเผือกที่เป็นหัวหัวที่นักเรียนนำไปรับประทานนะคะ เรารับประทานลำต้นกันค่ะ ลำต้นพวกนี้นะคะจะทำหน้าที่ในการสะสมอาหารพวกแป้งอยู่นะคะ แห้วจีนนะคะ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าสมหวังนะคะ ขิง มันฝรั่งนะคะ ตัวอย่างพวกนี้นะคะ คือ พืชที่ลำต้นทำหน้าที่ในการสะสมอาหารค่ะ สำหรับวันนี้ พอแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ